สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ LanfathongZonghasombat รายการที่จะพาทุกท่านไปเติมเต็มความสนุกสนาน พร้อมเสิร์ฟความม่วนซื่นโฮแซวให้กับสุภูสุคนนะคะซึ่งทีมที่ชนะจะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากทางรายการ ส่วนทีมที่แพ้ก็ต้องโดนบทลงโทษกันไปเลยนะคะเอางี้เรามารู้จักกับผู้เข้าแข่งขันทั้งหกท่านกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหกท่านของเราค่ะ ซึ่งด้วยความที่ว่าเกมของเรานะคะที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องใช้ความเป็นสีค่ะคุณผู้ชม
สีอะไร
สีคะสีอะไรคะ
สีมะคาสามัคคี ดังนั้นแต่ละคนนะคะต้องแบ่งเป็นทีมทั้งหมดสองทีมค่ะเดี๋ยวเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจับสลากที่อยู่ในตะกร้าหมากของคุณยายดิฉันเองค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันต้องจับสลากจากในตะกร้าที่ทีมงานเตรียมไว้ให้ ซึ่งจะเขียนหมายเลขสำหรับแบ่งทีมไว้ โดยจะแบ่งออกเป็นสองทีม ทีมละสามคนด้วยกัน
เอาทางนี้แล้วกันนะคะ น้องผู้ชายอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
หยิบเก็บไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจอย่าพึ่ง เก็บไว้เก็บไว้ อ่า อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ชายคนต่อไป
อันนี้มีใบแดงไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่มีนะ
ไม่ใช่ทหาร
อุ๊ย
อุ้ยจับไปแล้วนี่คะ
ขอรอหนึ่ง
อย่าเพิ่งแอบดูนะอย่าเพิ่งแอบดูนะ อ่ะเดี๋ยวให้ ทุกคน แอบดูแบบไม่ต้องกระซิบบอกใคร อุ้ย เดี๋ยวดิฉันจะเรียกนะคะว่าใครได้หมายเลขหนึ่งใครได้หมายเลขสองแล้วก็ยกมือโอเคบอก โอเคนะ
ค่ะค่ะ
ขอ หมายเลขหนึ่งค่ะ อุ้ย แสดงว่าหมายเลขสองนั่นก็คือสาวคนนี้อ่ะเดี๋ยวย้ายทีมฝั่งนี้เป็นหมายเลขหนึ่งเลยค่ะนะคะสำหรับการจับสลากของเราในวันนี้ ผู้เข้าแข่งขันพร้อมกันหรือเปล่าคะ
พร้อม
อ่าถ้าพร้อมแล้วได้ข่าวว่าทางทีมงานเนี่ยเตรียมชุดมาให้ทุกคนด้วยเออเดี๋ยวให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมไปแต่งตัวกันเลยค่ะ และผู้เข้าแข่งขันก็ได้ไปแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมีความสวยความหล่อกันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะมาสอบถามว่าทั้งสองทีมเนี่ยได้ตั้งชื่อทีมกันเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ว่าชื่อทีมอะไรกันบ้างเริ่มจากทีมนี้ก่อนเดี๋ยวดิฉันจะให้สัญญาณสาม สอง หนึ่งแล้วพูดพร้อมกันเลยนะคะ คุณชื่อทีมว่าอะไรนะคะสาม สอง หนึ่งค่ะ
แซ่บอีหลีหมู่เฮา
แซ่บอีหลีหมู่เฮา
นี่แซ่บอีหลีหมู่เฮาคือหิวเหรอ ตอนนี้
มากอยู่ มากอยู่
<laughs> คือมันหิวก็เลยเอาชื่อนี้เลย
เออถูกค่ะ
มาเดี๋ยวมาทีมนี้กันดีกว่านะคะสาม สอง หนึ่งค่ะ
สวดลวดนำกัน
เฮ้ยสวดลวดนี่แปลว่าอะไรคะ
แต่ว่า
<laughs> ผู้เข้าแข่งขันทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อม
เอางี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเราไปฟังกติกากันก่อนเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
แลนฝา ThongZonghasombat จะมีทั้งหมด สาม เกม เกมที่ หนึ่ง อย่าคิดหลาย ทายมาโลด คนหนึ่งใบ้คำ อีกสองคนต้องทายสถานที่ให้ถูก เกมที่ สอง คำใสในไซ ใช้สุ่มจับปลาในการหาของปริศนา เกมที่ สาม ฟาวเดอร์ซิโบท่านกิน เดินทางด้วยการละเล่นทั้ง สาม อย่างเพื่อหาสิ่งของตามคำใบ้ จะต้องรวบรวมกระติบ โดยเกมแรก หนึ่ง กระติบ เกมที่ สอง สอง กระติบ เกมที่ สาม สาม กระติบ ทีมไหนรวบรวมกระติบได้มากที่สุดก็ชนะไป
เราได้ฟังกติกากันเรียบร้อยแล้วนะคะเชื่อว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ย เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
You get บอ
ไม่ครับ อ้าว
ถาม you get บอ
get
โอเค you get บอ
get
โอเคถ้า get แล้วนะคะเราไปเตรียมเริ่มเล่นเกมแรกเลยนั่นก็คือเกมอย่าคิดหลายถ่ายมาโลด
กติกาเกมที่ หนึ่ง อย่าคิดหลาย ทายมาโลด แต่ละทีมจะต้องส่งตัวแทนผู้เล่นออกมายืนในตู้หนึ่งคนเพื่อใบ้คำ โดยที่ผู้เล่นอีกสองคนจะเป็นคนทายคำใบ้ให้ได้มากที่สุด ซึ่งในตู้จะมีลูกโป่งที่มีแป้งอยู่ข้างใน และจะมีการจับเวลาระหว่างเล่นเกม เมื่อหมดเวลาแล้ว ลูกโป่งภายในตู้จะแตกทันที ซึ่งทีมไหนที่ทายคำใบ้ได้มากที่สุด จะเป็นฝ่ายชนะ และได้รับกระติบสะสมคะแนนไปเลย
ถ้าทีมแซ่บอีหลีหมู่เฮาพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
มัน
อุ๊ยอุ๊ยยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คำแรก
ดึงดาวเขา
ท่อแน่เลยท่อ
น้ำตก
ที่
ยินหรือเปล่า
เอ้ยอะไร
ครับ
น้ำตก
นะเมื่อกี้
เอ้ย
อ่ะแล้วก็เสืออยู่ในอะไร
ถ้
ถ้ำ
อ่ะแล้วอันนี้อะไร
ในซองในซอง
เราไหว้อะไร
น้ำตกถ้ำไหว้
ไหว้
ทำอะไรไหว้
ไหว้
ไหว้อะไรไหว้อะไร
นางนอน
พระ
พระ
นางรอ
อ่ะรวมกัน
น้ำตกถ้ำพระ
อ้ายหนึ่งคำแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ไหนวะเนี่ย ไหว้
คนบุคคลที่สาม
เขา
ผี
ตาคู่กับ
ยาย
ขนตา
เขาเยเขาเที่ยง
เขาเที่ยง
สองคำแล้วทีมคุณเป็นไง
เครียดเครียด
เจ้าหญิงอยู่ที่ไหน
จำไม่ได้เครียด
ปราสาท
วิอะไรแล้ว
วัง
ปราสาทหินพนม
บ้าน
ลุง
อุ้ย
พนม
พนม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พนมวัน
ชูนิ้วอะไรอ่ะอ๋อวัน
วัน
ปราสาทหินพนมวัน
เออ
เอาใหม่นะ
ปะทูปะทู
เจ้าหญิงอยู่
ปราสาท
เออ
พนม
พนม
วัน
วัน
ปราสาทพนมวัน
นี่นี่โอ้โหนี่
กุ้งหอยปูปลาอยู่
ทะเล
ว้าว
ดอกไม้
ดอกบัว
อะไร
เอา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 
เอาเอา เอา
ไหม
กรีดกรีดกรีด
เลือดสีอะไร
แดง
เขียวหรือเปล่า
ทะเลบัวแดง
เอเลี่ยน
ไปยังไงอ่ะ
คาเต้นดึงดาว
อ่ะข้ามข้ามข้าม
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลย
เป็นแบบล่อง
ส้มต
ล่องแหละ
ล่องแก่ง
เอา
ล่องแพล่องแพ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหิวส้มตำเหรอ
แก่งกระจาน
ำอุ้ยหิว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 
หิวส้มตำ
โคกโคกโคก
ดินอะแบบทำอะไร
ควร
ไม่
ขุด
อ่ะ
อุ้ย
ฮะสอง
ก่อพระจายเจดี
เขาเรียกอะไร
ใกล้สงกรานต์พอดีไงก่อพระทราย
หิว
รวมกัน
แก่งขุดคู่
ขุดคู่เหรอขุดคู่เอามันคู่เหรอโอ้โห
เหลือเวลาอีก ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
รีบ
ข้าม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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่รู้
ยังไงคะอีก ยี่สิบวินะคะ
panic panic
อะไรล่ะทีนี้
เครียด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 
เครียดแล้ว
เฮ้ย
กระโดดตบเลยกระโดดตบเลยครับกระโดดตบเลยกระโดดตบเลยเอาแล้วเหลือสิบวิค่ะ
แล้ว
เฮ้ยเอาแล้วสิบวิสุดท้ายเจ็ด
เป็นแบบไม่ได้แล้วเต้นแล้ว
หก
น้ำตกอะไร
ห้า
ไม่ไม่เป็นแบบ
เขาพนมรุ้งไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
ปราสาทพนมรุ้ง
สองหนึ่งหมดเวลาค่ะโอ้โหบอกได้เลย
แหม
เป็นยังไง และมาถึงทีมที่สองนะคะนั่นก็คือทีมสวดรวดน้ำกันถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
นี่นี่ภูเขาภูเขาภูเขามันอยู่บนภูเขาที่มันเป็นอย่างนี้
ภูเขา ไม่ใช่
วัดเนินเหรอ
ไม่มันอยู่บนภูเขา
อะไรอะไรอยู่บนภูเขาต้นไม้เหรอ อะไรเจดี
มันงอกมาจากบนภูเขาอย่างนี้
ต้นไม้
ภูเขา
ไม่ใช่ต้นไม้บนภูเขามันก็ออกมาอย่างนี้
เฮ้ย
ยอด
มันยากเกิน
อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
เอาละ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำอะไร
ลำธาร
ล่อง
แก่ง
แก่งเออเออมีคำว่าแก่ง
แก่ง
แก่งกระจานกระจานเหรอ แก่งแก่งอะไร แก่งแก่ง
ฟันฟัน
ฮะฟันหลอฟันผุ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเอา
ค่ะ
กาวคุดแก่งคุด
เออคุดคุดคุด
แก่งคุดอะไร
นี่
สองแก่งคุดแง่ง
มังคุดหรือเปล่าแก่งมังคุด
แก่งคุดสองแง่งแก่งสองคู่
มังคุด ไม่ใช่
แก่งคุดคู่
แก่งมังคุด
กัน
ไม่ใช่
ที่ไหนกัน
อะไรวะแก่งคุดคู่
อะไรอ่ะให้กำลังเอา
ก็พูดไปแล้วนี่
จริงเหรอคุณคู่เหรอ
เอาไป
อะไรเนี่ย
ยังไงคะ
ข้ามค่ะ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 
คำต่อมาค่ะ
นี่
ใหญ่กลม
ป่าในป่า
ลูกโป่ง
ถ้ำสิงโตถ้ำ
พญานาคพญานาคเรียกอะไร
เฮ้ย
ฮะพญานาคงู
ถ้ำ
นาคีถ้ำนาคี
บอแมน
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
เอ้ย
ถ้ำนาคาเหรอ
คำว่าคำแก้วเหรอตายแล้ว
มันอยู่บนภูเขาอะ
ไอ้
มันยืดอย่างนี้มันอย่างนี้ยืดออกมา
ต้นมะพร้าว
เจอเจอ
อ๋อหินสามวานเหรอ
ไม่ใช่
ใช่อะไรเอา
หน้า
หน้าคน
หน้าผี
เนี่ยหน้าหน้าเลยหน้าหน้าเขาเรียกหน้าเลยหน้าเลย
หน้ากระดาน
หน้าผา
หน้าเหวหน้าผา
เหวเหรอ
หน้าผา
หน้าผาอะไร
เศร้าเศร้าเศร้า
หน้าผาตอมใจ
ไม่ไม่มันเรียกอะไรอ่ะเศร้า
หน้าผาเสียใจ
ลอง
เศร้าอ่ะเศร้า
หน้าผาร้องไห้
มันอีกคำหนึ่ง
หน้าฮะหน้าผาซึมเศร้า
เศร้าแล้วก็
หน้าผาดีใจเหรอ
ดีใจใช่เพราะว่าร้องไห้แล้วมันดีใจ
เศร้า
ใช่มัน
เศร้าอะไรเครียดซึม
มันเป็นคำคู่กันน่ะเศร้า
เศร้าโศก
เออคำว่าโศก
หน้าผาโศกหน้าผา
เอาผ่ากับอันนี้มารวมกัน
หน้าผาโศก
ได้ไหม
ถึงกับท้อ
ได้ไหมคะ
เอาง่ายๆถึงกับท้อแล้ว
ได้โอเคโอ้ เรียกความ
ข้ามเถอะคำหยาบนะคะ
ข้ามข้าม
ไปต่อค่ะ
ที่อันนี้อันนี้อำเภออำเภอเรา
อำเภออะไรคอนบุรี
โคราชสุรนารี
คอนบุรีหรือเปล่าฉันอยู่คอนบุรี
อันเนี้ยมันเป็นสถานที่โบราณ
ว้าย
ปราสาทหินพิมาย
ไม่ใช่
เจ๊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 
อันนี้อันนี้
อะไรอะใหญ่ๆกลมๆเหรอ
อันนั้นอะ
ลูกโป่ง
อะไรล่ะ
อะไรนะนาคา
โอ่งโอ่งหรือเปล่าโอ่งแดง
ถ้ำ
ช้างช้างช้าง
เอ๊
ทำอะไร
ถ้ำช้างถ้ำช้าง
หมดเวลาแล้วค่ะโอ้โหถึงกับเพลินกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าคะแนนทั้งสองทีมเนี่ยจะใครได้มากกว่ากันนะคะและก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมแรกนั่นก็คือเกมอย่าคิดหลายทายมาโลดเนี่ยค่ะเราก็ได้ผู้ชนะเลิศในเกมนี้เรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะผู้ที่ชนะได้แก่ทีม
ทีม
ได้แก่ทีม
ทีมทีมทีม
ทีมอะไรอ่ะ
ได้แก่ทีม
ทีม
แซ่บอีหลีหมู่เฮาค่ะ
รวมผลคะแนนในเกมหนึ่งอย่าคิดหลายทายมาโลดทีมแซบอิหลีหมู่เฮาได้นำคะแนนไปหนึ่งกระติบรอติดตามต่อไปดีกว่าทีมไหนจะได้กระติบเพิ่ม
อ่ะอ่ะอ่ะขอเสียงเออขอตัวแทนสักหนึ่งคนหน่อยลูกมานี่ ยินดีด้วยนะคะได้หนึ่งกระติบแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทีมที่ชนะแล้วกันนะครับแล้วเป็นผู้ใบ้ด้วยนะคะได้ข่าวว่าตื่นเต้นมากเป็นยังไงวันนี้คำคำใบ้ของเรามันยากไหม
ยากค่ะแบบไม่รู้
แต่บอกได้เลยว่าทีมนี้เก่งมากๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะทั้งสามทีมเลยค่ะเออทั้งสามคนเลยค่ะ นะคะต้องบอกเลยคือทำหน้าที่ดีมากทั้งคนใบ้แล้วก็คนทายนะทีมนี้ได้รับเลยห้าคะแนนค่ะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากทีมที่แพ้ สักหน่อยว่าเขาเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างขอเชิญพี่กาฟิลค่ะ
โอ้ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะลูก
ก็รู้สึก ดีนะคะที่เป็นคนแพ้เพราะว่า มันเป็นการเรียนรู้
อ๋อ เป็นการตอบที่ฉลาดมากแต่ตอนใบ้ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ไม่ แฮชแท็กแบนพิธีกรหรือเปล่า
แฮชแท็กดราม่า
แฮชแท็กไม่มีเราเราเป็นดอกเอิญแซวแซวกัน
อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ
ไม่ใช่เรารักกันนะคะต้องบอกเลยพี่กาฟิลก็ถือว่าทำได้ดีอาคิดว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ถึงแพ้เขาเมื่อกี้เขาได้ห้า
นี่ว่าประมาณสิบ ไม่ใช่
ก็บอกอยู่ว่าแพ้
สี่จุดห้า
คะแนนมาเต็มหนึ่งโว้ยอ่ะได้สี่ได้สี่นะคะได้สี่เต็มห้าก็คือเออได้สี่เต็มห้าถูกแล้วก็คือแบบว่าอีกนิดเดียวไม่เป็นไรนะพี่กาฟิลเพราะว่าอยากจะบอกพี่กาฟิลกับทีมที่แพ้ทุกคนนะคะว่า เกมต่อไปได้รับสองกระติกก็เลยทีเดียว โอ้โห ดังนั้นนะทีมนี้ทีมที่แพ้อยากบอกอะไรทีมที่ชนะไหม
ระวังไว้นะคะ เกมหน้า แพ้อยู่ดี
หมายถึงเขาแพ้ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่กาฟิล ทุกคนค่ะแล้วเรามาลุยกันต่อกับเกมที่สองถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เย้ทุกคนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมแรกยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมคำใสในใจ ซึ่งเกมนี้นะคะก็คือเป็นเกมง่ายๆสบายๆผู้เข้าแข่งขันพร้อมไหมคะ
พร้อม
ถ้าพร้อมเดี๋ยวก่อนนะคะ ดูเหมือนพร้อมแบบไม่พร้อมเอาใหม่สักรอบผู้เข้าแข่งขันพร้อมไหมคะ เย้ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกติกากันเลยค่ะ
ไปพบกับเกมที่สองที่มีชื่อว่าคำใสในไซกติกาคือเราจะสุ่มโจทย์สองชุดชุดละสิบห้าข้อซึ่งเป็นคำแปลของสิ่งของในภาษาอีสานโดยให้แต่ละทีมส่งตัวแทนหนึ่งคนซึ่งจะต้องใช้สุ่มจับปลาควานหาและจับสิ่งของในบ่อปริศนาเพื่อมาจับคู่กับคำแปลนั้นให้ถูกต้องทีมที่จับคู่ได้ถูกต้องและเยอะที่สุดภายในเวลาสามนาทีและหากทั้งสองทีมได้คะแนนเท่ากันจะตัดสินด้วยการเพิ่มเวลาอีกหนึ่งนาทีส่วนผู้ชนะก็รับไปเลยสองกระติบ
ถ้าพร้อมแล้วนับสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ คำแรกคำอะไร
พูดเลยว่ามีอะไรบ้างพูดมา
ยังไง
อะไรอ่ะอะไร
ไม่รู้จักสักคำเลย
คุยกันเองนะ คุยกันเองนะ
โอ้ยอะไร
คืออะไรอ่ะ
เกิบ
เกิดปะ
เอาเอา
มึงพูดมาพูดมาเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย
เกิบ
สีดา
อุ้ยมีบ่
ล่ม
ล้มล้ม
ไหนอ่ะนี่นี่นี่
สิ้น
เอาเอาเอายังไงเอาเอามาวางบนโต๊ะเอามาวางบนโต๊ะยกออกมาวางบนโต๊ะยังไงอะไรนี่เจออะไร
จองจอง
ยังไงเอา
อะไรอ่ะ
หก
อะไร
บักสีดา
อันนี้เจอยัง
สีดาบัก
มี
เอาดิ
คืออะไร
ควักออกมาก่อนควักควักออกมาก่อนได้ควักออกมาก่อนได้
บักสีดาวอ่ะ
อะไรเอา
แก้วคืออะไร
ตายแล้วทางทีมนี้ยังไม่ได้สักแต้มเลย
ไม่มี
มีแต่
นะคะ
จอ
จอ
ทีมนี้ยังไม่ได้สักแต้มเลยนะคะ
ไม่มี
เก้ามา
บัก
เกิดน่ากลัวมาก
เกือบเลยนะ
อะไรเอา
คู่
เฮ้ยอะไรเอา เจอบ้าเจอบ้า
คู่ยาวมันก็ใหญ่แล้วเนาะมันไม่เจออะไรเลยพี่น้อง
ไหนก่อน ยังไง
จอก ซ่อนซ่อนซ่อน
อะไรอ่ะ
เอามาเอามาวางไว้
อะไรอ่ะ
เขียนเขียนติ๊กไว้ด้วย
เออใช่
อะไรเอาเอาแก้วภาษาอีสาน
โจ
พี่
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ก็
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โหทีมนี้ได้เยอะมากแล้วนะ ไอ้ยัง
อะไรอ่ะ
บักบูเอาอะ
อะไร
บักบูเอาดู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 
อะไรวะ
พูดเอาอีกอี
เอามาบักสีดา
เอออะไรอะไรอะไรเอา
กวาดหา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 
บักซี เออ เขาให้พวกเขาให้ลวกเข้าไป จมน้ำช่วยด้วยค่ะจมน้ำแล้วจมน้ำจมน้ำหน่อยจมน้ำ จมน้ำ
เอามา
คืออะไรวะไม่รู้
นี้
อุ้ย
ทัพพีทัพพี
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอย่างเอา
กระบวย
บอแมนตอบมาถึงกับบ่ให้เด้อตอบมาถึงบ่ให้เด้อใช่ไหมล่ะ
ตะลิว ว่าคู่
ครูเอา
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เร็วจมน้ำ
เกิบ
จมน้ำเร็ว
เกิบอยู่ไหนอย่าเพิ่งสิ
มันแบบคมอ่ะ
อยู่นี่แหละ
อย่าเอาเร็วๆเรานำเขาหนึ่งคน
ทำไมไม่เห็นมีชื่อในนี้อ่ะมีด้วยเหรอ
คุยกันติดอะไรเอา อะไรเอาเกิดบ่ได้บ่ให้เด้อตอบบ่ได้บ่ให้เด้อ
มีเสีย มีเสีย ไอไอเท่าคี
ใส่เอวใส่เอวใส่เอว
เออ
อะไรอ่ะ
พงพอพง
เอา
แม่งกับพี่ฮะ
หาไม่เจอ
เหลือเวลาเท่าไหร่คะทีมงานเหลือเวลาเท่าไหร่คะ
เอาเถอะ
เหลือเวลาห้าวินาทีนะคะ
อุ้ย พี่เกียง
สี่วินาทีค่ะ
อะไรอ่ะฉันยอมไม่ยอมไม่ยอม
สาม สอง
มีเสีย
สองค่ะ หนึ่งค่ะ
มันมีชื่อเท่านี้
และหมดเวลา จมน้ำเลยไปจมน้ำเลย จมน้ำเลย หมดเวลาแล้วนะคะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกมที่สอง คือเมื่อสักครู่เรียกได้ว่าผุดน้ำไปใช่ไหม
เจ็บตัวเยอะเกิน
อันนี้ดำไปลึกขนาดไหน
สิบเมตร
โอ้โหกว่าจะได้แต่ละอย่างมาใช่ไหมโอ้โหคือทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมเลยนะคะซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยได้คะแนนเขาเรียกว่าชิวเฉียดกันมากๆชิวเฉียดกันสุดๆแต่ว่าทีมที่ชนะจะได้รับไปเลยสองกระติบเท่ากับว่านำทีมที่แล้วไปนะคะโอ้ และทีมที่ชนะในเกมนี้ได้แก่ทีม สวดหลวดน้ำกา
รวมผลคะแนนในเกมสองคำใสในไซทีมส่วนลวดน้ำกันได้กระติบไปแล้วสองกระติบและทีมแซบอิหลีหมู่เฮายังมีกระติบเพียงหนึ่งกระติบเท่านั้นมาดูดีกว่าว่าทีมแซบอิหลีหมู่เฮาจะพลิกเกมได้หรือไม่
รับไปเลยค่ะรับไปเลยสองกระติบโอ้โห
โชว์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 
ตอนนี้คือทีมนี้นำทีมนี้ไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่ชนะกันสักหน่อยเป็นไงคะเมื่อสักครู่เกมที่สอง
ก็ดำน้ำไปลึกมากเลยค่ะน่าจะถึงใต้มหาสมุทร
โอเคอ่ะมาถามความรู้สึกของคนที่ดำน้ำแต่ไม่ได้เลย
ตามไม่ทันเลย
ว่าไงคะอันไหนที่พูดความรู้สึกหน่อย
มัน มันไม่เห็นจ้ะ มันมองไม่เห็น
คือคือมันมันลึกโพดมันบอก
แม่น
ไม่ต้องเศร้านะคะเพราะว่าเกมหน้าจะต้องได้รับทั้งหมดสามกระติบค่ะว้าวถือว่าเป็นการพลิกไปเลยถ้าสมมติทีมนี้ได้ก็จะชนะรวดถ้าทีมนี้ได้ก็จะชนะรวดเป็นการตัดสินไปเลยที่นี่สุภูทุกคนจ๋าเรามารอลุ้นกันว่าเกมที่สามใครจะชนะบะบายแล้วเจอกันเทมสามจ้า
เนื่องจากคุณ เอ็ม ดี ซึ่งเป็นพิธีกรหลักโดนพายุพัดปลิวกับอำเภอคอนบุรีไปทำให้คุณมิลินซึ่งเป็นพิธีกรอีกคนได้ขึ้นมาเป็นพิธีกรภาคสนามแทนค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันมิรินยามใส่รับบทเป็นพิธีกรภาคสนามในวันนี้ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะชื่อเกมมีชื่อว่าฝ่าวเดอร์สิบอทันกินซึ่งเกมนี้มีความหมายที่ว่ารีบๆนะเดี๋ยวจะไม่ทันกินซึ่งเป็นเกมแรลลี่ที่ต้องใช้ทั้งความเร็วความแม่นความอดทนทั้งสองทีมเลยนะคะถ้าอยากรู้ว่ากติกาเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ เอาส้มตำอะไรบ้างมา
เกมที่สามฟาวเดอร์ซิบทันกินกติกา หนึ่ง แจกย่ามและให้ทั้งสองทีมสุ่มคำใบ้ที่หนึ่งเพื่อกำหนดเส้นทางที่จะไปหาของ สอง ทั้งสองทีมสามารถเลือกลำดับการละเล่นได้ สาม คำใบ้ของชิ้นที่สองจะถูกติดกับชิ้นที่หนึ่ง สี่ เดินทางด้วยการละเล่นหาของชิ้นที่หนึ่งและสองหลังจากได้รับคำใบ้จากการสุ่ม ห้า เมื่อเจอของทั้งสองชิ้นให้กลับมายังจุดเริ่มต้นเพื่อนำของทั้งสองชิ้นมาแลกกระติบข้าวเหนียว
ฟังกติกาจบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะให้ทั้งสองทีมเนี่ยได้จับคำใบ้ ซึ่งจะให้ทีมที่เกมที่แล้วชนะได้จับก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ ระวังนะแม่มีงูนะคะอุ้ยฉันก็กลัวว้าย เดี๋ยวให้ฝั่งของแซ่บอิหลีหมู่เขาได้จับนะคะไว้ไว้มันดีมันดี มันดี
ไม่ไม่
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองทีมนะคะ ได้เปิดดูกันเลยค่ะว่าคำใบ้เป็นอะไร
อืม
ทั้งสอง ค่ะทั้งสองทีมได้คำใบ้ไปที่เรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งพูดหรือเปิดปากออก เนี่ยเจมาวีนนะคะ เดี๋ยวจะให้ทั้งสองทีมนะคะ เลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะเล่นเป็นเกมแรกนะคะ โดยให้เลือกทั้งหนึ่ง สองสามว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรก็ได้ มีทั้งเดินกะลา เดินกระสอบ แล้วก็ตีลูกล้อนะคะ ให้เรียงได้เลยแล้วก็ต้องเลือกหนึ่งคนที่จะไปสะพายกระเป๋าเป้ ย่าม <laughs> สะพายย่ามนะคะ จะให้เวลาสามสองหนึ่งเริ่มเลยค่ะมา
นี่เสียสละ
เราเป็น
สาม สองหนึ่งหมดเวลาค่ะ ทุกคนหยุดพูดกันนะคะ เอาเป็นว่าให้ทั้งสองทีมออกไปเอาของที่ตัวเองต้องการที่จะเล่นเริ่มเกมได้เลยค่ะ
ชิงถอดก่อนเลยค่ะ ต้องถอดเท้าก่อน อ้าวอ้าวเขาให้ใส่ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ
หาเป้าหมายก่อนไหม
หาก่อนว่าต่อไปเราอยู่ไหน
ลองไปมุมก่อนเราเล่นมุมเราเล่นมุมเฮ้ยเราเฮ้ยเราลองแบบเราลองแบบ basic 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 ไป ไอซี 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 ไปไม่ได้อ่ะ เร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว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  อุ้ยเจอเร็วว่ะ ฉันว่าอันนู้นแหละปะ ไอซีทำงานเร็ว ว้าย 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 อย่าเพิ่ง ไม่ใช่แสดงว่าอยู่นู่น อ๋อมันปิว
นี่
ทีมนี้ได้ครบทั้งสอง
ครบแล้ว
เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดู
เออแล้วทำไมนี่ไม่เห็นล่ะ
ทำไมนี่ไม่เห็นล่ะ
ทำไมนี่ไม่เห็นล่ะ
ไม่หรอกให้เฉยไม่มีอะไร
นี่ไง จะบ้าว่ะ ฉันโดนงูรัด
ก็คนมันหาเจออ่ะ
ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเราอ้อมมารอบนึงแล้วเราไม่เห็นเบาะแสอะไรเลย
ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ขอบนี้แหละ
ฉันว่ามันอยู่ขอบนู้น เชื่อไหมไป เฮ้ยเฮ้ยมันมันชิวอ่ะไอ้นี่มันชิวอ่ะ
สามารถไปช่วยหาได้ไหมคะ
อ้าเจ็บ ที่ไหนอ่ะ
นี่มีอะไรให้ดูด้วยแหละ
อะไรยังไง
นี่หาครบแล้ว อืม อ้าวนี่เราถึงบอก
ก็มาหาช่วยกันสิ
อ่ะปะ
เจ็บ
อุ้ยเรารีบกลับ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  รีบกลับรีบกลับรีบกลับ
อุ้ยมีจักกิ้มด้วยค่ะ ไป ไป สามสี่ไป เอาไปได้แล้วไอ้สี่ไอ้สี่ไอ้สี่
เหมือนคนจะจะมีคนล้ม
รวมผลคะแนนในเกม สาม ฟฟาวเดอร์สิบท่านกิน ทีมส่วนล้วนน้ำกัน มีกระติบทั้งหมด ห้า กระติบ และทีมแซบอิหลีหมู่เฮา มีกระติบทั้งหมด หนึ่ง กระติบ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนในที่สุดเราก็ได้ทีมที่สะสมกระติบข้าวเหนียวได้จำนวนมากที่สุดขอแสดงความยินดีให้แก่สวดลวดน้ำกันค่ะ ซึ่งทีมที่ชนะนะคะเราจะมีอาหารเป็นรางวัลใหญ่ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มให้เลย และทีมที่แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจเรามีบทลงโทษให้เป็นอมมะนาวหนึ่งลูกใหญ่ค่ะว้าวดีใจเลยสิดีใจ ดีใจสิ งั้นเรามาเข้าบทลงโทษกันเลยเนาะเดี๋ยวให้คนที่แพ้ หยิบได้เลยค่ะ กลัวว่ะ ไม่หยิบอ่ะทุกคน
สู้ๆนะคะ
อุ๊ย ดูเหมือนไม่เต็มใจอันนี้เป็นรางวัลใหญ่เลยนะ มา เดี๋ยวเรามาโซยนับหนึ่งถึงสามไปพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามโซยเลยค่ะ
เขียวเขียว
เขียวเป็นยังไงกันบ้างคะ
ไม่เห็นเปรี้ยวเนาะ
พี่ว่ามันไม่เปรี้ยว
มะนาวพี่ว่าเออมะนาวปลอมปะเนี่ย
ไออีกลูก
อีกลูกมาเอาให้อีกคนละลูก
เปล่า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 
ปรบมือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารเสิร์ฟชุดใหญ่ให้กับทีมที่ชนะกันดีกว่าค่ะ และทีมที่แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะเรามีหมูปิ้งสามชุดให้ใหญ่ๆเลยเหมือนกันค่ะ ค่ะแล้วทีมที่ชนะนะคะเราก็มีเป็นอาหารชุดใหญ่อยู่ตรงนี้ให้สวยเลยค่ะคุณแม่ว้าว น่ากินมากไปไปสวยสวยสวย
จากอาวุธจากอาวุธ
น่ากินเนาะ
น่ากินเนาะ
นี่ นี่นะนี่นะเอ๊ะกรรมการเดี๋ยว
อ๋อไม่เกี่ยวนะ
อ้ำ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 
โอ้ย
ยังไงมันยังไงยังไงยังไง
อย่างนี้เลย
เออ
ยกโต๊ะได้ไหมล่ะ
ยกเลยค่ะ